สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามผมได้นะครับ ผมจะตอบไปทุกๆคอมเมนต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูเว็บไหนอยู่หากสงสัยว่าถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบไปทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บ เคลมเหรียญ litecoin นะครับ นี่นะครับ หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็กดมาที่คำว่า sign up ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ใส่อีเมล password แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ก็อย่าลืมเอาลิงก์กระเป๋าของ แอล ที ซี เรามาใส่ด้วยนะครับ เพื่อนๆใช้ลิงก์กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ ผมยังไม่เห็นเขาจำกัดนะครับ ว่าให้ใช้กระเป๋าอะไรนะครับ นี่นะครับ ถอน แอล ที ซี ของคุณนะครับ ก็อันนี้จะเป็น อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็มาดูตรงนี้เลยนะครับ ที่อยู่ แอล ที ซี แล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าของ แอล ที ซี มาใส่นะครับ เพื่อนๆใช้ลิงก์กระเป๋าของอะไรก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ชื่อกับอีเมลรหัสผ่านนะครับ อีเมลกับรหัสผ่านก็ใส่ให้ถูกกันด้วยนะครับ แล้วก็กด reCAPTCHA ตรงนี้เลยนะครับ แล้วกดลงชื่อเลยนะครับ ผมได้สมัครไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ชื่อมีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมดเท่านี้นะครับ แล้วก็ สองล้านหนึ่งแสนบวกเลยนะครับ คนใช้งานก็ปริมาณก็ประมาณนี้นะครับ litecoin ที่ได้รับก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีฟรี litecoin มีไอ้นี่ด้วยนะครับ มีเกมด้วย มีโปรแกรมการเชิญเพื่อน ยุติธรรมและปลอดภัย ความ ความสนใจนะครับ แล้วก็ฝากถอนนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบ เดี๋ยวไปเจอกันในเว็บเลยนะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีเป็นบ้าน คูณ แล้วก็ได้รับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสี่ยงดวง กระบอง ผู้อ้างอิงประวัติย่อนะครับ สถิติถอนเงินฝากติดต่อ แล้วก็คำถามที่พบบ่อยนะครับ โอเค เรามาดูตรง ตรงคำว่าคูณก่อนนะครับ คูณตรงนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ ก็ไม่แนะนำไม่ทำนะครับ เพื่อนๆก็มาลองเสี่ยงกันดูได้นะครับ ลงขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งซาโตชิก็ได้นะครับ แล้วก็มาปุ๊บโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นคูณหรือหารก็มาลองเลือกแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตรงการได้รับตรงนี้นะครับ ได้รับตรงนี้อัตราดอกเบี้ยรายปีคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดเงินในบัญชีของผมก็มีอยู่ ศูนย์ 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 หมดเลยนะครับ ผมก็เพิ่งสมัครมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ อ่า แล้วมาดูอันนี้กระบองคืออะไรนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเกมนะครับ เกมใหม่ โอเค คุณไม่มี แอล ที ซี ถ้าจะเล่นก็ต้องมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเล่นเพื่อนๆก็ต้องมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นผู้อ้างอิงนะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้จะเป็นประวัติย่อนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นยืนยันตัวตนด้วย สอง ปัจจัยก็คือ สอง two factor นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยืนยันอีเมล Google ด้วย สอง two factor อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมมาตรงนี้ด้วยนะครับ มาใส่ลิงก์กระเป๋าตรงตั้งค่าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ที่ผมพาเข้ามาประวัติย่อก็เอาลิงก์กระเป๋ามาใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสถิติ สถิติก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถอน โอเค เดี๋ยวผมปิดก่อน ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ อันนี้คือค่าธรรมเนียม ก็เขามีบอกไหม ค่าธรรมเนียมขั้นต่ำก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ค่าธรรมเนียมคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เราก็จะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ก็เดี๋ยวยอดผมถึงถอนเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆให้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปยืนยันอีเมลกันด้วยนะครับ นี่นะครับ คลิกลิงก์เพื่อยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับ ก็อย่าลืมไปยืนยันกันด้วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเงินฝาก ตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินฝาก อันนี้ก็จะเป็นติดต่อตรงนี้นะครับ ติดต่อ ก็ที่อยู่อีเมลของเขานะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะติดต่อเราก็กดส่งอีเมลตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้ เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็มาดูตรงนี้ได้นะครับนะนี่คำถามที่พบบ่อยนะครับ โอเค เรามาดูวิธีการหาเหรียญกันบ้างนะครับ แล้วก็มาหน้านี้นะครับ เขาบอกฟรี litecoin นี่นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด อะไร อันนี้จะเป็นเลขนำโชคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลข เราได้เลขอะไร เราก็จะสุ่มได้เหรียญตามนี้นะครับ นี่นะครับ ก็วิธีการทำ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ปั๊บ แล้วก็แก้ captcha ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ อี ดับเบิลยู เอ็ม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเลขม้วนตอนนี้เลยนะครับ โอเค ผมก็ได้มาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่ ซาโตชิ แอล ที ซี นะครับ ก็ผมได้เลขอยู่ตรงนี้นะครับ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ ก็มันอยู่ในหมวดนี้นะครับ เราก็จะได้มาที่ สี่ร้อยสี่ นะครับ ในหมวดอันแรกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เราก็รอเวลาอีก ห้าสิบเก้า นาทีเข้ามาเคลมใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคพอครบ หนึ่งชั่วโมงปุ๊บแล้วก็มาเคลมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเรามีเหรียญอยู่ในนี้เขาบอกอัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของเราเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาทำกันดูได้นะครับ โอเคก็เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าถึงยอดถอนเดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนๆอีกทีนึงนะครับ จะมาอัปเดตการถอน โอเคก็เว็บนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ